อยู่หลังกล่อง
One enemy
เข้าแล้ว
Look at that.
เอาดิคิวเออ
One down.
Youรู้ where you come from?
I'm from สุดแล้ว
ว้าว
เอาเอาคนไทยไอ้สัส
Very good, very good.
ไทย แลนด์เขาบอกครับใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เลยมีอะไรพูดคุยกันได้นะครับจริงเก็บกรุบอิบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อย่าทำตัวแบบเพื่อนผม
ใช่ครับผมบีเบียครับ
ใช่นิสัยไม่ดีครับจริงอะไรครับมึงมันก็แค่แค่ด้านสว่างกูด้านมืดครับโทษที
งั้น half buy เลย half buy เลยไม่ได้แล้ว half buy เลย
อะไรเฮ้ยกูจะเล่นโกดไอ้เหี้ยดิ
ซื้อปืนใหญ่เลยซื้อปืนใหญ่เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อปืนใหญ่เลย
เห็นกูมีปืนเหลืองไม่ได้เลยนะ เอาเลยเอาเลยเล่นกันเลยกู save ตังค์ดีกว่า
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้คนเขาซื้อปืนใหญ่กันหมดเลยเนี่ย
เอ มีใครซื้อปืนใหญ่บ้างนะเอ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
เอ อยู่หลังกล่อง
One enemy remaining.
อุ้ย
โอ้โห
คนละ
ทีมสุดจ้า
ยิงพร้อมกันเลยอ่ะ
แฟรง
เขินนะเนี่ย
โคตรทีมเวิร์กอะจริง
เออจริงไม่ไหวแล้ว
แบวันดอนหน่อย
Guardian of the Galaxy กำลังจะไป
รอข้ามเต็มที่เลยเปียะ มันแพนเอนี่ว่าปิยะ
ไม่ยอมมาปืนใหญ่กันเนี่ย
ผมนั่งทำบังกอโน้นนอนเลยครับจ้า
ก็กูก่อเล็กกูก็ไม่เสีย
ซื้อก่อใหญ่ไปเลยก็ไม่ตายหรอกจริง
เออก่อนเลยกูเพื่อนกูก็ไม่เสีย คุยเลยเฮ้ยก็เพื่อนกู
กูใช้ตังค์คุ้มจบไหม
เออคุยเลยเพื่อนกูไม่ล่ะ
แต่เสียวินนึงมันก็ไม่คุ้มนะจริงๆ
คุ้มคุ้มไม่สัตว์คุ้มมันคุ้มโยนซากปืนที่มันหักปรักหักพังทิ้งไว้เหรอไม่สงสารพวกมันเหรอวะพวกมันก็มีชีวิตจิตใจนะเว้ย
โอ้โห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  เอ้ย
จริง
ขอโทษว่ะ
กูเลยขึ้น
สองตัวข้างบน
ว่านั่งทำโอปะกองมานะกองอะไรข้าจา
โอ้
เข้ามายังอ่ะ
เข้าแล้ว
Look at that.
เอาดิคิวเออ เอาอีกคิวคนคิวคิวอย่าเพิ่ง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 
Spike down A. Blinded.
ไอ้ล่อไว้
รอไว้
คิวอยู่ตรงกลางเออ
One enemy remaining.
ฟินิกอยู่ไหนไม่รู้อ่ะข้างบนมั้ง
ข้างบนข้างบนข้างบน
เป็นปืนเปียกเป็นปืน
แอนนั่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 น
<laughs> คือมีอีสปอร์ตอยู่ตรงพื้น
I think that's it.
เอ็ดคือมึงไม่ทันกูหรอก กูเอาไว้กว่ามึงเป็นร้อยเท่าถึงแม้มึงจะด้านสว่างไง ด้านมืดก็ของก็อยู่ดีวะครับ
We know what we're doing. Trust.
ผมมีริเวอร์ขาวครับผมมีริเวอร์ขาวแลกเปล่า
ตอนนอนเลยครับจ่า
อุ้ยเฮีย
เปียกแลกเปล่าเปียกแลกเปล่าเปียก
ที่ห้อยโคตรเข้าอ่ะ
ริเวอร์ขาวริเวอร์ขาว
ริเบอร์ขาวยังสวยเฮีย สวยป่ะโอ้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 ไม่จริงครับให้ความเท็จตำรวจจับนะ
อืมจริง
สีดำโนหนึ่งครับสีดำโนหนึ่ง
สีส้มครับสีส้มครับ
ไอ้คิว ว่างอะไรว่าสีส้มมาสวยสุดละ
อืมจริง ตายแล้วกู
กากีนังกากากีนัง
Another fight?
พวกเรากากากี
Clean slate.
นังเคยฟังเปล่าตอนเล็กๆไปเรียนหนังสือพอโตมาต้องขัดรองเท้าอย่าไว้ใจพวกกากีนังจากอาเป้าโอฮาน่าเฮ้ย
Let's leave whatever happened.
ไม่วะไม่
One down.
เอาดิเอาดิสู้กับอีคิวกูปะล่ะ ไอเปียซ้ายเออเท่ากันดิวะถ้ามันได้อย่างนี้ดิวะอ้าวเปียมึงทำสวอกูหมดความมั่นใจเลยแม่
เดิน
ไอ้เหี้ย
เดินทะลุโดยไม่สนใจอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมึงกระโดดขึ้นลงไปก็ได้ไอ้เหี้ยมึงจะเดินไม่ทำไมอ่ะเสียความมั่นใจเลยเหี้ยเหี้ยเดินซะ
บอกเป็นรู
ไอ้เหี้ย มึงอ่ะ
กูดูมึงอยู่เปียกมึงได้กำลังใจกูไปแล้ว
เอามันเป็ด
เปียกขวา
เนี่ย
อุ้ยสวยจัด
สวย
One enemy remaining.
อุ้ยอุ้ย เกินวัยรุ่นเกินเก๊กและเก๊กและเก๊กและ หมุนตัวโชว์หมุนตัวโชว์
พร้อมพร้อมพร้อม
ลืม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 
เอ้ยเกินวัยรุ่น
อืม
สถิติคอ
ก็เมื่อกี้ก็แบบเลยแบบ
ไปดิเข้าบีไม่ได้เลย
เฮ้ยเข้าเอก็ไม่ได้นะไม่ได้บุกเอเลยนะจริง
อติจะจะโฉบไอ้เหี้ย
กำลังจะเป็นพญาเหยี่ยวแต่เหี่ยวซะก่อน
เป็นไรวะ เย็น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 ภรรยาเหี้ยได้เหี่ยวก่อนไรแต่ไม่อยากเอาเลยแบบเนี้ย
เดี๋ยวเหี้ยอะไรเจ๊ยังวัยรุ่นอยู่เลยเฮ้ย
โอ้แต่เมื่อกี้นี้ลวกไปแล้วอ่ะ
จริงแต่เจ็ดไอสัตว์แต่เจ็ดไม่มีนะเฮ้ย
<laughs>
สกายแก่แล้วอิจฉาเออ
เฮ้ยแบบนะ
อะไรมาวินนงวินนก เออยิงไม่โดนอีก
One enemy remaining.
เลน่า วินโด
Spike down B.
ล่าสุดวินโด
คอมเป็นไรวะเฮียช่วงนี้มันเจ็บๆว่ะแม่ง
แม่ง อ้าว
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
เรื่องเลยเฮีย
ไม่เอาหลุดมาเลย
เอาหลุดมาอีกแล้วจ้า
ไหนอะ ฟินิกอยู่ไหนสายฮัลโหล
หลุดตลอดเลยจ้า
โอ้ เดี๋ยวนอนเลยครับจ้า
เอ้ยนี่นี่นี่เราขอพลังจากเออตัวอะไรวะน่ะบ๊อบบี้ไหม
แลนสล็อต
ขอพลังต่อบ๊อบบี้
ไม่ใช่มันเป็นแลนมันคือแลนสล็อตมึงมองเห็นว่าเป็นตัวอะไรกัน
กูมองเป็นแพนด้า
กลัวมันเป็ดเปียะ
ป่านกยูง
ตัวล่อที่ดีคือ
One enemy remaining.
หลังพีระมิด
อยู่เนี่ย
เป็นเอากูอย่า
เดี๋ยวปืนแรกไหม
กูแค่กำลังบอกเลยว่า
เดี๋ยวรู้เลขสีกันครับอยากได้สีขาวเฮียแรงหายหมด
มองไงมองไงไม่ใช่แพนด้าวะตรงเนี้ย
ว่าอะไรบอกว่าป้าของยูงเหม็นห่างมันไหมสีลุ้งเนี่ยไม่เห็นเธอ
ในหางเห็นแต่ตัวสีดำ
เอ้ามึงไม่เห็นเส้นหมอยข้างหลังมันแบบนั้นนั่นอ่ะ
จริง
ทำไมเนี่ยปิดทำไมเนี่ยถามจริง
มันกูเห็นคนอื่นปิดมันมันมันโดดไม่ได้อ่ะ
ขอฮิวนะครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ
ก่อน
ไม่มีกูฮิวเอเปียไป
ทำไมมึงไม่ให้เปีย กูร้องไห้แล้วกู
เฮียแต่ก่อนอะฮิวไอเปียคนหน้าที่ฮิวไอเปียคือกูนะเว้ยไม่ใช่มึงนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวกูจะตายเพื่อรักไอ้คิวขอคิวเลยดิ แลกกันคิวเร็ว
แถวนี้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 
ใกล้ๆเปียก
One enemy remaining.
โอ้ยลูกซอง
มันยิงกูโดน เปีย
หัวแตกแล้วหัวแตกแล้วเปี้ย
จะวิ่ง เปีย
Player standing.
เอส
ตาย
พวกดูถูก
โดนนะคิว
เหยียบก่อนเลยแจ็คชุบก็ได้นะแต่ไม่ได้ใช้
อ้อ
กูไม่รู้ว่ากูจะไปหาใคร
ร้อยยี่สิบข้างหลัง
วิ่งมาเลยวิ่งมาเดี๋ยวก็เจอ
One enemy remaining.
โห
ก่อนแล้ววิ่งไปเดี๋ยวก็เจอ
ชุบมาใหม่เนี่ยขยะชิบหาย
เออ
กูตายแบบตรงเนี้ยเปียกไม่เหลียวแลกู
ไปจุด
Match point.
ไม่กูเห็นแล้วเว้ยแต่กูแบบกลัววิ่งไปแล้วโดนตรงนี้ยิงมึงเข้าใจปะ
เออ
ตรงเนี้ย
ขอปืนหน่อย
เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะ เอ้า แล้วกูไปยิงแอตตาแปดสิบตอนไหนวะนะ ยิงทะลุเหรอ
โอ้ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยไม่ได้
กูบอกว่าโดนกูบอกว่ามึงยิงโดน
นั่น
เก่ง
ไม่ฟัง
ฟีนิกซ์นั่น
ควาย
กูเลยกูไม่ฟังกูเลย
ฟีนิกซ์ไม่ใช่เหรอนั่นฟีนิกซ์
ไม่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 ได้เก่งไงมึงไม่ได้เก่งไงจบปะมึงไม่ได้เก่งอ่ะ
ไม่ที่มึงยืนยิงอยู่ตรงนี้เนี่ย
ปะ ไม่ไม่แต่
ตรงไหน
เนี่ย
มึงไม่ได้เก่งคิวมึงไม่ได้เก่งมึงไม่ได้เก่งมึงไม่ได้เก่งครับมึงไม่ได้เก่งครับมึงไม่ได้เก่งครับมึงไม่ได้เก่ง
แล้วมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
เออ
นั่นมันฟีนิกซ์
แอตตา
ฟีนิกซ์
ฟินิกซ์มึงตายโหงไปตั้งนานแล้ว
ไม่เพิ่งตาย
แม่ง สายตา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีคลิป ครั้งนี้กูมีคลิป มึงเถียงกูไม่ได้หรอก อ้อ
มันต้องไปแอตตา
แสบตาชิบหาย
โอ้ตอนเล็งนี่เมาส์อย่างช้าเลยกู
โอ้ยตา
เปียกแพนเปียกแพนเปียกแพนเปียก
ไอ้ ไอ้คือไอ้เหี้ยมึงปล่อยมันเข้ามาได้ไง
เรามองไม่เห็นเหมือนกัน
เหี้ยตกใจหมดเลยคือไอ้เหี้ยเอ้ยหน้ากูยิ่งกว่าผีก็จำสแกนี่แหละ
ไปไปโฉบไปเปียะต้องคนเลเจนแล้วเปียะคนเลเจนเลย
เออเปียคนเลยเจ๊เลยก็ได้ตาทายแล้วนุ้ย
One enemy remaining.
เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเอานุ้ยคือเปียะคิดดีๆนะเว้ย
เออ
กำลังจะบอกว่าขอเซ็ตก่อน
Attackers win.
ไม่ทันแล้วพวกกูมันเลือดร้อนว่ะ
ครับ
จบแล้วเหรอ
เปียะยิงตั้งยี่สิบปีอะตานี้กูยิงเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์โลก
โคตรโหด โคตรโหดโคตรโหด
โหดจริงโหดจริง
ครับก็
เพื่อนกูโหดเกินเพื่อนกูโหด
ไม่ได้อยากจะ
โหดจริงโหดเกิน
เกิน
ก็ไม่ได้จะแรงหรอกแต่ก็แบบ
วัยรุ่น โหดเกินวัยรุ่นโหดเกินวัยรุ่น
เจ็บคอว่ะขอสติ๊กซิลหน่อยดิเย้